เจริญพรท่านผู้ฟัง <coughs> วันนี้ เป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะเป็นวันที่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง พระธรรมเทศนาโปรดพุทธมารดาเสร็จแล้ว ก็ได้เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ คือเป็นวันที่ถัดมาจากวันออกพรรษาหนึ่งวัน เมื่อครั้งก่อนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรงเสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ เพื่อที่จะไป แสดงพระธรรมเทศนาโปรดพุทธมารดา ตลอดสามเดือนหรือตลอดพรรษานั้น เมื่อพระองค์ทรงแสดงเสร็จแล้วก็เป็นการออกพรรษาพอดีก็ได้ทรง เสด็จกลับโลกมนุษย์ จึงได้ชื่อว่าวันตักบาตรเทโวโรหณะคือเป็นวันที่พระเจ้าเปิดโลก คือภพทั้งสามภพนั้น เปิดมาสู่มิติเดียวกัน สวรรค์ก็เห็นโลกมนุษย์ก็เห็นนรกก็เห็น หรือในนรกก็ตามเนี่ยสัตว์นรกทั้งหลายที่ได้รับเวรกรรมอยู่ร้องครวญควายหาความ หาสิ่งที่จะหนี ทุกข์ที่เกิดขึ้นโดยวิบากกรรมของตนเองนั้น ก็ได้หยุดไฟนรกก็ได้ดับ ไปสักแวบหนึ่ง เพื่อที่จะทอดพระเนตรหรือได้เห็น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระตถาคตเจ้าทั้งหลาย ที่พระองค์ได้ทรงเสด็จลงมา ทำให้ไฟในนรกนั้นเย็นน้ำในกระทะทองแดงก็เย็นไม่เดือดไปสักแวบหนึ่ง เหมือนเราฟังเพลงอยู่เสียง นั่งอยู่ท่ามกลางวงเพลงที่เสียงดังๆอาจเข้าหูซ้ายเข้าหูขวาข้างหน้าและข้างหลังแล้วเราเกิดความรำคาญแล้วเครื่องดับไปสักแป๊บหนึ่ง ก็จะเกิดความสงบขึ้น ก็เปรียบเสมือนเช่นนั้น วันนี้ที่ทุกคนทุกท่านที่ได้ทำตามจารีตประเพณีก็จะได้เข้าวัดทำบุญ เข้าแถวตักบาตรพระ จึงได้ว่าเป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะ โดยทางพุทธศาสนิกชนแล้ว บุคคลที่เป็นพุทธแท้ ที่นับพุทธศาสนาอย่างจริงจัง ย่อมไม่พลาดวาระวันสำคัญทางพุทธศาสนา แต่ในปัจจุบันนี้ นับได้ว่าศาสนาพุทธก็เริ่มท้อถอย บุคคลที่นับถือพุทธศาสนาก็ถือได้ว่าเป็นพุทธตามทะเบียนบ้าน มีการเชื่อเรื่องผี ตำรับตำราดูดวง เชื่อในมงคล จึงเรียกว่าเป็นบุคคลที่เป็นบุคคลที่ถือมงคลแล้วก็ตื่นข่าว ตื่นข่าวว่าตรงนั้นตรงนี้ มีความศักดิ์สิทธิ์ เสียค่าเสียน้ำมันแห่แหนกันไปกราบไหว้เคารพบูชาขอพงขอพร ขอหวยอันดับแรก ถามว่าเป็นจริงไหมเป็นจริงก็มีไม่เป็นจริงก็มีแต่ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่มั่นคง จะหักพังเสื่อมสลายลงในวันไหนก็ไม่รู้ บุคคลที่นับถือพุทธศาสนาอย่างแท้จริงแล้ว โดยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือพระรัตนตรัยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มีพระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่พึ่งที่ระลึกนึกถึงอยู่ตลอดเวลา ล้วนแล้วแต่ไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาทำลายได้ ทุกวันนี้สังคมโลกหรือเกิดสงคราม ยิงปืนใส่กันยิงวิกไซใส่กันปล่อยขีปนาวุธใส่กัน ทำให้ประเทศชาติบ้านเมือง พังพินาศ แต่พระรัตนตรัยที่เรายึดเหนี่ยวจิตใจนี้ เก็บไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นที่ระลึก อย่างบริสุทธิ์ อาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายย่อมไม่สามารถทำลายได้ แม้กระทั่งขีปนาวุธยังไม่สามารถทำลายพระรัตนตรัยได้ เพราะพระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่เหนือกว่าธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ ไม่ปรุงแต่ง ไม่ได้ใช่วัตถุ ไม่ใช่วัตถุเสานี้เขียนว่าวัตถุนี้เป็นพระพุทธวัตถุตรงเสานี้เป็นพระธรรมวัตถุตรงเสานี้เป็นพระสงฆ์ไม่ใช่ พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสิ่งที่เหนือกว่าเราไม่ใช่สิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาโดยกำเนิด แต่เป็น สิ่งที่ผู้นับถือศาสนาพุทธอันมีพุทธบริษัทสี่มีภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เอาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อที่จะไม่หลง ยึดติดในสิ่งที่เป็นมงคลความงมงายทั้งหลาย ถามว่าถือมงคลตื่นข่าวยังไง มงคลจุดยังไงบางคนชอบในสิ่งที่มงคลไม่ชอบในสิ่งที่เป็นมงคล ก็มี บางคนชอบเป็นมงคลบางคนไม่ชอบเป็นมงคลเพราะเป็นมงคลแล้ว มัน เป็นมงคลแบบไม่ใช่อย่างแท้จริงอ่ะ เพราะมงคลทางพุทธศาสนาท่านได้ตัดไว้แล้วมงคลสามสิบเอ็ดประการ อันมีเบื้องต้นมีการไม่คบคนพาลการคบแต่บัณฑิต บูชาในสิ่งที่บุคคลควรบูชา การได้อยู่ในประเทศสมควร ได้ตั้งตนไว้ชอบ ได้ทำบุญไว้ในปางก่อนได้ดูแลบิดามารดาก็สิ่งนั้นเป็นมงคลอันสูงสุดอยู่แล้ว เราจะมาหาสิ่งอื่นสิ่งใดมานอกเหนือจากมงคลสามสิบเอ็ดประการจากพุทธศาสนานี้ได้ ดังนั้น พุทธศาสนิกชนทั้งหลายผู้ที่ ไม่ถือมงคลตื่นข่าวก็ดีผู้ที่ถือมงคลตื่นข่าวก็ดีผู้ที่เชื่อกรรมไม่เชื่อมงคลก็ดีผู้ที่ผู้ที่ไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อมงคลก็ดียังเป็นสัมมาทิฏฐิก็ดีที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็ดี ก็ควรตระหนักถึงว่า ควรที่จะเห็น ทางที่แท้จริงจากชีวิตของคนเราได้แล้ว เพราะศาสนาพุทธเอง เป็นศาสนาเดียวในโลกหรือเป็นศาสนาอีกศาสนาหนึ่งในโลกที่สอนถึงความจริงของชีวิตแม้กระทั่งฝรั่ง ชาวยุโรปเอง ยังเห็นว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่สอนถูกต้องแล้วเป็นศาสนาที่สอนให้เห็นแก่นแท้ของชีวิตไม่หลอกลวงอีกต่อไปแล้ว ถ้าบุคคลที่เชื่อกรรม ไม่เชื่อมงคลล่ะคือยังไงเขาเชื่อในการกระทำจะมีคนมายกย่องทำอย่างนี้เป็นมงคลชีวิตดีการงานรุ่งเรืองปลูกสิ่งนู้นสิ่งนี้ไว้ในบ้านอย่างนู้นดีอย่างนี้ดี เสริมโงเ่เฮงอย่างนี้ดี เขาไม่เชื่อเขาเชื่อกรรมในมงคล ถามว่ามีต้นไม้มงคลปลูกแล้วรวยเราปลูกแล้วเราไม่ทำงานเราจะรวยไหมล่ะไม่รวย ใช่ไหม ปลูกไว้เฉยๆวันดีเงินดีเงินทองไหลเข้าบ้านมันน้ำท่วมไม่มี เพราะสิ่งอื่นสิ่งใดจะประสบผลสำเร็จได้จะรวยได้ก็อยู่ที่การกระทำขยันหาเงิน เหมือนคนจีนทำไมคนจีนเขาถึงรวยได้เขามาประเทศไทยเขาถึงรวยได้เพราะเขามาอย่างประหยัดอดออม ใช้ใจอย่างประหยัดหรือเรียกว่าเสื่อผืนหมอนใบ ดังนั้น คนที่เขาเชื่อกรรมเขาจะเป็นเช่นนี้คนที่เขาเชื่อมงคล เชื่ออย่างเดียว คนที่เกิดวันนู้นวันนี้จะเป็นมงคลได้รวย มันรวยเหรอ ถ้าเรารวยแล้วถ้ารวยแบบไม่ทำมีไหม ไม่มีคนไหนที่รวยแบบไม่ทำ จะรวยได้ก็ต้องทำการงานสั่งสมทรัพย์สมบัติ วันนี้บางคนเกิดวันอังคารวันจันทร์วันอาทิตย์นะรวยนะ เออเออบางคนอุ้ยดีใจฉันเกิดวันนี้เออฉันรวย ถามว่าเงินทองอยู่ไหนไม่ได้ไหลมา ฉะนั้น พุทธศาสนาโดยแท้เขาจะไม่ถือมงคลตื่นข่าวเขาจะเชื่อในการกระทำเชื่อมงคล มงคลในที่นี้คือมงคลสามสิบแปดประการ แต่ถ้าเป็นมงคลที่นอกเหนือจากสามสิบแปดประการนอกนี้แล้วสิ่งเหล่านั้น อาจจะไม่เป็นมงคลบางคนเชื่อพึ่งมนต์ดำพึ่งไสยศาสตร์พึ่งการแลกของพึ่งการดูดวงสิ่งเหล่านี้เป็นอวิชชาอวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้เพราะอะไรไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่ามาจากที่ไหน บุคคลที่ถือของเหล่านี้อยู่เขาเล่นของอย่างนี้เล่นคุณใส่แต่คนอื่นอยู่ ต้องเป็นผู้มีศีลจริงแต่ถ้าศีลเราบกพร่องมาแค่นิดเดียวสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะหวนเข้ามาอย่าง สะสมและจะทำลายร่างกายของเราทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นคืออวิชชา ระหว่างอวิชชาเล่นบนใส เล่นของแต่คนโน้นคนนี้ให้หลงให้หลงให้รักให้หลง ถามว่าแพ้พระรัตนตรัยแพ้ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ไม่สามารถเอาชนะพระรัตนตรัยหรือชนะบุคคลที่มีพระรัตนตรัยเปรียบด้วยหัวใจ เพราะบุคคลเขามีสิ่งเหล่านี้ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วล้วนแต่จะเป็นบุคคลที่ ประสบผลสำเร็จกับชีวิตและพิจารณาเท่าทัน บุคคลทั้งหลายที่เป็นพุทธศาสนา ย่อมมีสิ่งเหล่านี้ กราบพระระลึกพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลายคนคิดว่าเอ๊ะ ฉันมากราบแบบนี้มันถูก กราบปูนกราบอะไรมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปกราบพุทธรูปกราบปูนกราบต้นไม้กราบอะไรเพียงแค่ว่าเรากำหนดที่ไหนที่ได้เป็นที่รำลึกนึกถึงพระรัตนตรัยได้ ก็ถือได้ว่าเราได้ระลึกนึกถึงระลึกนึกถึงนี้ต้องระลึกนึกถึงอย่างแก่นแท้ของหัวใจโดยการน้อมน้าว หัวใจเข้าไปอย่างสุดซึ้ง ถ้ามงคลทั้งหลายที่ได้นอกเหนือจากมงคลสามสิบแปดประการนี้ ก็เป็นมงคลแต่เป็นมงคลอย่างนี้ก็เรียกว่าอาจจะเสื่อมสลายไปได้ ดังนั้นวันนี้ก็ขอธรรมสวัสดีท่านทั้งหลายพุทธศาสนิกชน ที่ได้รับฟังข้อคิดดีๆในวันนี้ก็ขอเจริญพรทุกคนทุกท่าน